คุณเคยได้ยินตำนานที่ไม่ได้มีแค่เรื่องศักดิ์สิทธิ์ แต่ยังซ่อนคำสอนลึกซึ้งไว้ด้วยไหม ตำนานพระแม่โพสพ เทพีแห่งข้าว ในความเชื่อไทย ลาว เขมร เวียดนาม เชื่อว่าพระแม่โพสพคือผู้มอบความอุดมสมบูรณ์ หากเราทำลายข้าวโดยไม่เคารพ วิญญาณของแม่โพสพจะเศร้าและจากไป เหลือแต่ความแห้งแล้ง ตำนานนี้อาจเก่าแก่ แต่คำเตือนของเธอยังใหม่เสมอ เพราะในวันที่เราไม่รู้คุณค่า ความสุขก็อาจจะหายไปเช่นกัน ข้าวเม็ดเล็กๆ ที่บางคนอาจไม่เคยใส่ใจ แต่สำหรับแม่โพสพ มันคือชีวิต คือแรงใจของคนทั้งผืนแผ่นดิน และในวันที่เราหยุดมองสิ่งเล็กๆ เราก็อาจลืมว่า ความสุขจริงๆ เริ่มต้นจากความกตัญญูที่เรียบง่าย คุณเคารพในสิ่งที่เลี้ยงคุณไหม ความสุขเริ่มต้นจากใจที่รู้คุณ